โอ้ ฮ่าสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Bestie ที วี แล้วนะคะ วันนี้เชิญมาทายคำถามได้เลยค่ะ
คำถามอะไรจะนอนแล้วไม่ใช่เหรอ
คำถามเกี่ยวกับ
คำถามก่อนนอนเนี่ยเหรอ
ใช่คำถามก่อนนอน
ก่อนนอนจะถามคำถาม เพื่อความรู้
ใช่
กันสองสามข้อเล่นๆเนาะ
ประเทศต่างๆใช่
พ่อเขียนไว้สามข้อแล้ว อ้าวลองอ่านดูสิ
คือ
ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งถามพ่อจะถามว่า
อืม
ประเทศไหนแตกต่างจากเพื่อนใน ตัวเลือกนั้นและเพราะ อะไร อ่านดูสิ ข้อหนึ่ง
มีอินเดีย จีน เบลเยียม สิงคโปร์ แล้วก็ซาอุดิอาระเบียครับ
ยากไหม
อืม
แตกต่างจากเพื่อนและเพราะอะไร
เอ้ย ยากจังเลยเนี่ย ก็ได้
ทายตอบว่า
เบลเยียม
เพราะ
เพราะมันอยู่ทวีปยุโรปมันไม่ได้อยู่เอเชีย
อ้าวเหรอ
ใช่ อินเดียกับจีน สิงคโปร์ ซาอุดิอาระเบียอยู่เอเชีย เบลเยียมมันอยู่ยุโรป
อืมดูเฉลยดิ พ่อเขียนนะ
เบลเยียม แล้วก็วงเล็บ ยุโรป
ถูกต้อง
ยุโรปเย
ที่จริง้เมื่อกี้ที่ถามตอนแรกมันนึกว่าเป็นซาอุไม่ใช่เหรอใช่ไหม
อืมแต่ว่า
แต่ทีนี้รู้แล้ว <laughs> ไม่ได้ขี้โกงใช่ไหม
มา ตอนแรก ตอนแรกหนูคิดว่าเป็นซาอุแต่ว่า อืมลองคิดดู
โอเค
อืม หนูก็เลยเป็นเบลเยียม
เบลเยียมถูกต้องเพราะว่าอยู่ในทวีปยุโรปข้อสอง
ข้อสองคือ
ข้อคำถามข้อสองกระดาษคนละด้านกัน
เอาอะไรได้
กระดาษไม่พอเลยเขียนคนละด้านกัน
โอเค คำถามที่สองคือ
มีตัวเลือกมีอะไรมั่ง
มันเรื่องมีฟิจิ ตองกา บาฮามัส ลาว ฟิลิปปินส์
เหมือนเดิม คำถามของพ่อคือประเทศไหนแตกต่างจากในกลุ่มเนี้ยแตกต่างจากเพื่อนและ เพราะอะไรอันนี้ไม่ใบ้ด้วยดูเองอ่านทวนอีกทีนี้ อะไรมั่ง
มีฟิจิ ตองกา บาฮามัส ลาว ฟิลิปปินส์
คิดดูดิยากไหม
อืมยาก อืม ห้าตัวเลือกเลยเหรอ
อือฮึ
ห้าช้อยเลยเหรอ
อือฮึ
อย่าอย่า
ตอบว่า
แป๊บนึงนะ แต่ว่าลาว
ทำไมคุณตอบลาว
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเกาะฟิจิมันก็เป็นเกาะตองกาก็เป็นเกาะบาฮามัสก็เป็นเกาะแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็เป็นเกาะแต่ลาวมันเป็นแผ่นดินไม่มีทางออกสู่ทะเล
มาเฉลยสิ
เฉลยคือ ลาวเป็นแผ่นดิน
เย้ รู้จริงยังอ่ะ
หนู
แผ่นดินเขาเรียกประเทศมีไม่มีทางออกสู่ทะเลมีแผ่นดินรอบๆเขาเรียกว่า
ตอนแรกเลยอะ
landlocked ไงที่เคยสอนอะ
landlocked
landlocked คือ
อ๋อเหมือน เหมือน ก็คือประจวบคีรีขันธ์มีมีทางออกสู่ทะเลไหม
มีดิ
มี
มีอยู่ชายหาดเนี่ยชายหาดประจวบก็มีหัวหินเนี่ยไง
อ๋อ
ชายหาดประจวบก็มีใช่ไหม
กระบี่มีไหม
กระบี่เป็นเกาะเลยแหละอืมไม่หอนทะเล
โอเค
นั่นเป็นจังหวัดแต่ว่าประเทศ landlocked ก็อย่างลาวอะไรเงี้ยไม่มีทางออกสู่ทะเล
อ๋อ
เรียก landlocked ใช่ไหม
landlocked อืม
อือฮึ
อืม
โอเคอ่ะข้อนี้ถูก อีกสามอีกอีกข้อเดียว ถามข้อพอก่อนนอนง่วงแล้ว
ก็ได้
อีกข้อข้อเขียนไว้แล้วมีกี่ ตัวเลือก
เจ็ดชอ
เจ็ด อะไรบ้าง
มีอิรัก อียิปต์ อิหร่านคูเวตบาห์เรน กาตาร์ and จอร์แดน
อีกรอบนี้ช้า
อิรัก อียิปต์ อิหร่าน คูเวต บาห์เรน กาตาร์ and จอร์แดน
ๆเจ็ดตัวเลือกไง
เจ็ด choice
เจ็ด choice อะไรแตกต่างจากเพื่อน อิรัก อียิปต์ อิหร่าน อะไรนะลืม
คูเวต
คูเวต
บาห์เรน
บาห์เรน
กาตาร์
กาตาร์
and จอร์แดนจอร์แดน
จอร์แดน ฟังก็ดูร้อนไหมประเทศพวกนี้ <laughs> เจ็ดข้อนี้ดูร้อนๆนะดูอากาศร้อนๆแต่มีหนึ่งประเทศที่แตกต่างจากเพื่อน คิดได้ยังพอรู้ไหม
แป๊บหนึ่งนะ
มั่วปะเนี่ย
ไม่รู้น่าจะมั่ว
ตอบว่า
อียิปต์
เหรอ
อียิปต์ตอบอียิปต์
เพราะว่าเหตุผลคือตอบไม่เหตุผลเหตุผลคือ
เหตุผลคือมันอยู่เอ่อ แอฟริกามันไม่ได้อยู่เอเชียอิรักก็อยู่เอเชียอิหร่านก็อยู่เอเชียคูเวตก็อยู่เอเชียแล้วก็บาห์เรน กาตาร์จอร์แดนก็อยู่เอเชียแต่อียิปต์อยู่แอฟริกา
โอ้ ดูดิเฉลยถูกไหม
ดูเฉลยคือ
พ่อเขียนเฉลยว่าไง
คือ อียิปต์วงเล็บแอฟริกาแต่ข้างหลังไม่ได้วงเล็บ
โอ้ ถูก
แต่ข้างหลังไม่ได้วงเล็บเติมให้นะ
<laughs> ตั้งกะปีแล้วพอดีว่าก็ลืมเขียน
เติมให้ไปหนึ่ง
เฮ้ย โอเค อันนี้แอบขี้โกงวะเนี่ย เหรอโอเค พอ คำถามก่อนนอน พอได้ความรู้ นี่สติ๊กเกอร์คุณติดเองเหรอข้างหลัง
Yes.
โอเค พอยัง
Yes. บ๊ายบายค่ะ
อ่าโอเค
บ๊ายบาย